วันนี้ผมมา เรียกได้ว่ามาดูธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถทำเงินแล้วก็มีกินมีอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ <laughs> เป็นเจ้าของบริษัทเขาเรียกอะไร e-sport ที่ส่งเด็ก ทีมเล่นเกมอะไรเงี้ยไปแข่งตามทั่วโลกนะครับ แล้วก็ หาสปอนเซอร์มีเงินรางวัล ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ากว่าจะมาถึงจนจุดเนี้ย มันเริ่มต้นมายังไง ผมเริ่มเลยพี่ สวัสดีครับพี่แว่น
สวัสดีครับพี่จีโร่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาให้พี่พาทัวร์
ได้เลยครับ
บริษัทพี่หน่อยนะกันนะครับ
ยินดีครับผมหลักๆก็ที่นี่ครับพี่จีโร่ครับ จะมี 3 บริษัทฮะที่ผมทำจะมี
ครับ
FPS Thailand FPS Thailand ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับ ข่าวสาร e-sport Organize
ครับผม
การจัดแข่งอะไรพวกนี้ฮะเกี่ยวกับเกม e-sport เกมที่ทำนั่นนี้ก็หลักๆก็จะมี PUBG PC นะฮะเล่นบนคอมมี Valorant ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เป็นของเกมค่าย Riot นะฮะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น MITH นะฮะ MITH จะอยู่ฝั่งนี้ที่จริงก็ใช้ตึกแชร์ตึกร่วมกันนะฮะ MITH ก็จะเป็นทีม e-sport ของพี่แว่นเองนะฮะ
ครับผม
ก็ ทำทีมแข่ง PUBG กับ Valorant นี่แหละฮะแล้วก็อันล่าสุดก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าคิวบอย นะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
อื ม ออฟฟิศต้องถอดรองเท้าด้วย สุดยอด สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับโอ้โห
Thailand Style ครับ
เข้ามานี่บรรยากาศคล้ายๆร้านเกมเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับ พี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พี่ messenger เขาบอกว่าเวลามาส่งของส่งอาหารเงี้ย ร้านเกมอ่ะไปส่งร้านเกมอ่ะ
อ๋อ เขาเรียกอย่างนั้นเลย
เขาก็อย่างนี้จริงๆเลยใช่ครับพี่
เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นบริษัทอะไรเลย
ใช่ใช่คงเป็น Thailand Style แหละว่าแบบภาพจำเขาก็ถ้าเป็นเห็นคอมเยอะๆอย่างนี้ก็จะเป็นร้านเกม
อ่าเฮ้ยพี่กว่าจะมาเป็นพี่แว่น FPS เนี่ยมันเริ่มมายังไงครับ
คือที่จริง ผมทำงานบริษัทเกมออนไลน์มาก่อนชื่อว่าบริษัทเอเชียซอฟ
อ๋อ
ที่เปิดให้บริการพวกเกมRagnarok
ครับผม
Cabal Audition อะไรพวกนี้ฮะผมณตอนนั้นนะฮะก็ทำอยู่ประมาณ6ปีครับพี่จิโร่ผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นเกม
ครับผม
shooting อยู่ละ FPS อะไรเงี้ย
อ่า
ฮะช่วงใกล้ๆที่จะออกมาประมาณช่วงปีที่5เนี่ยผมก็เริ่มที่จะทำเว็บไซต์เองตอนนั้นมันยังไม่มีโซเชียลเนาะไม่มี Facebook เนี้ยเราทำเว็บไซต์ก็ทำเองเลยฮะใช้โปรแกรมDreamweaver ตอนนั้น
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่าการทำเว็บไซต์มันน่าจะง่ายกว่าตอนนั้นนะ
น่า อ่าน่าจะง่ายกว่าครับ
คือแบบ มันไม่ได้มี automation อะไรคือคุณต้องรู้โค้ดนู่นนี่คือผมก็ขยันเดินไปหาเพื่อนที่เป็นทีมเว็บไซต์ของบริษัทนะเนาะว่าแบบอยากทำเว็บแล้วก็มีเว็บบอร์ดตอนนั้นมีเว็บบอร์ด
อ่า
มันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นไม่ได้จะ business อะไรเลยคือเราแค่อยากให้ มีที่ที่คนที่เล่นเกมแนว
กลุ่ม
FPS อะ shooting อะมาคุยกันตอนนั้นมันไม่มีใครทำเลยคนทั่วประเทศก็เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
หลักร้อยก่อนแล้วมาหลักพัน ตอนที่เยอะที่สุดก็จะเป็นหลักหมื่นแบบ90,000เกือบแสนคนฮะที่เข้าเว็บไซต์ต่อหนึ่งวันนะตอนนั้น
ตอนหนึ่งวันเข้ามาสร้างกระทู้มาตอบคำถาม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ตอนนั้นมันยังไม่มีที่จริงย้อนไปนี่ผมหลงรักช่วงนั้นนะ
ครับ
มันยังมีโซเชียลเป็นอย่างปัจจุบันเนี้ย
ครับผม
ใครจะมีอินเทอร์เน็ตละใครจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ต้องเข้าเว็บบอร์ด
ครับใช่ใช่
feel Reddit อะ feel พันทิปถ้าเป็นประเทศไทยก็พันทิปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันเป็นแบบเป็นแนวเกมไงก็จะพูดถึงเก็บเรื่องเกม
อ่าฮะ ครับ
แล้วมันหลายๆเกมไงช่วงนั้นมันมีเกมมาหลายเกมแล้วไม่ว่าจะเป็นCounter 1.6 SF1 AVA Sudden Attack เงี้ยแต่ท้ายสุดมันเป็นเกมยิงเหมือนกัน พอหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยพวกแบรนด์แบบ การ์ดจอแบรนด์ตรงเนี้ยเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเว็บนี้มันมีคนเข้า
อืม
แน่นอนผมก็เริ่มเพิ่งจะรู้ว่าเอ้ยมันสามารถไอ้ banner ที่เอารูปมาแปะเนี่ยมันขายได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเราไม่รู้ไงพอหลังจากนั้นมาเราเริ่มอ๋อโอเคเริ่ม
อ่า
get business นี้ ก็เริ่มมี partner มีลูกค้าเข้ามาบ้าง
แล้วมันกระโดดข้ามไปจนถึงจัดเด็กๆมาปั้นเป็นทีมแข่งได้ยังไงฮะ
ก็หลังจากนั้นสักแป๊บหนึ่งอะฮะพอเราใกล้ชิดเรื่องการแข่งกันแล้วพวกเนี้ยพี่จีโร่เราก็แบบเราก็อยากมีทีมแข่งเป็นของตัวเองโดยที่อยากกำหนด direction มี media ที่มันแบบชัดเจนเพราะว่าณตอนนั้นถ้าเทียบณตอนนั้นอะทีมแข่งอะมีอยู่หลายทีมครับ แต่มันไม่มีทีมที่มันแบบชัดเจนว่ามีเว็บไซต์
มี organize manager ไม่มี
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ก็เลยอยากทำ
ก็เวลาส่งน้องๆไปแข่งตามต่างประเทศหรือตามงานต่างๆก็คือเราต้องวิ่งหาสปอนเซอร์
ครับ ณตอนนั้นใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ณตอนนั้นคือสปอนเซอร์มันยังไม่ฟูเท่าปัจจุบัน
หาน่าจะหายากอยู่นะยุคนั้น
ตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ย ยากอยู่เพราะว่าการที่ไปพูดว่าแบบเราขอเงินเขา เอามา support ทีม
อือฮึ
e-sport หรือว่า support เกมอะณตอนนั้นมันยังยากอยู่
อือฮึ
แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมี connection ที่เพื่อนเข้าไปทำงานอย่างเพื่อนเข้าไปทำงานบริษัทNVIDIA อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเฮ้ยเขาก็เข้าใจเขาก็ไป
อ่าอ๋อ
อธิบายให้กับหัวหน้าเขาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะมันก็มีเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย
ปัจจุบันมีคนที่ทำบริษัทแบบนี้ในไทยเยอะไหมครับ
ถ้าเป็นทีม e-sport ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เยอะครับ
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลยเยอะเลย
เอางี้เราก็คู่แข่งเยอะเลยสิตอนนี้
มองว่าเป็นเพื่อนร่วมทางนะ
อ๋อเยี่ยม
แต่สิ่งที่ดีมากๆเลยนะที่ผมรู้สึกโอเคมากที่มันมีทีมเก่งขึ้นมาเยอะก็คือเราอาจจะเป็นทีมเก่าแก่โอ s คูลมากๆอะไรเงี้ย
ครับผม
พอมันเป็นเจ้าตลาดแค่ทีมหรือว่า2ทีมเนี่ยมันจะการแข่งขันมันน้อยพี่จีโร่แต่พอมันมีหลายทีมขึ้นมาอย่างสมมติขออนุญาตเอ่ยถึงทีมบุรีรัมย์ Esport อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
พอมีขึ้นมาเขาทำทีม Esport ขึ้นมาปุ๊บเราก็เห็นข่าวแล้วโอ้โหน่าจะรวยนะทีมนี้อะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขาก็มีบ้านมีแคมป์ที่แบบเก็บตัวนักกีฬาเป็นของตัวเองตอนนั้นเราไม่มี
อือฮึ
เนี่ยคือการแข่งขันที่แบบ
อ่า
เฮ้ยพอไม่มีปุ๊บเราก็ต้อง ไปหาสปอนเว้ยหรือนู่นนั่นนี่ทำให้เรามีให้ได้ เพราะไม่งั้นนักกีฬาที่ฝีมือดีๆ เขาก็จะไปอยู่ทีมอื่น
อ่า
ที่พร้อมอะไรพวกนี้อันนี้คือการแข่งขันที่มันทำให้ วงการเนี่ยมันไปขึ้นมัน push ขึ้น
แจ๋วว่ะพี่
เป็นระบบ
แม่
ผมไม่ได้มองเป็นคู่แข่ง
โอ้ขึ้นมายังมีอีกนะฮะ
อันนี้เป็น editor ของ MITH ครับ
เป็นทีม editor
ทีม editor สวัสดีคร
สัวัสดีครับรบกวนหน่อยนะครับ
บนี่ก็จะ ที่นี่จะรกหน่อยนะพี่เสื้อผ้าหน้าผมมีน้องตัดต่ออยู่อะไรเงี้ยบางคน ไม่ได้นั่งโต๊ะก็ออกไปน่าจะออกไป ตัดงานทำงาน shooting งานข้างนอกอะไรเงี้ยกับอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ย
โอ้เหรอมี อ้าว
MITH ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ของทีมอยู่ทีม e-sport พี่มันก็จะมีแบบตัวแม่เหล็ก
ครับ
ตัวที่เป็นตัว PR อะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องนัดน้องเขาตามร้านนู้นร้านนี้เพื่อที่จะไปทำ
อ่า
คลิปวิดีโอแนวตั้ง คลิปสั้นอะไรเงี้ยเพื่อส่งลูกค้าบ้าง
โอ้
ผมก็จะมีลูกค้าที่เป็นแบบMITH เนี่ยก็มีลูกค้าแบบ ไก่ทอดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
แล้วเรา co กับแนวนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่มันเป็น snack เอาไว้กินระหว่างเล่นเกมอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อก็คือสปอนเซอร์เราว่างั้นเถอะแล้วเราก็ต้องไปถ่ายงานให้เขาเหมือน
ใช่ครับผม ใช่
tie-in อะไรประมาณทำคลิปสั้นๆให้กับเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม ใช่มันก็อยู่ที่ว่า contract เราอะเป็นยังไงว่าเดือนหนึ่งเราต้องcreate คลิปให้เขาเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วแต่ contract แล้วแต่ detail อันนี้เป็นห้องสตูดิโอของ
ครับ
FPS Thailand ครับ อย่าง ESL เนี่ยเป็น organize ระดับโลกเลยครับ แต่เราก็ ทำ broadcasting ให้ในรายการนี้ แต่รายการนี้คนแข่งก็จะเป็นทีมไทยเลยนี่มีทีม MITH ด้วยวันนี้
MITS เอ้ย MIT อะไรนะ
TH
TH
Thailand
อ๋อ นั่นคือทีมของอีกซีกหนึ่งของตึกนี้
ใช่ใช่ใช่อย่างน้องน้องที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เป็น switcher ก็จะเป็นแบบสลับ เวลาเหมือนเราดู broadcasting ไง
อ่า
สลับเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
ไหนไหนโชว์ฝีมือหน่อยน้อง
ปุ๊บ
ไม่เคยเห็นเบื้องหลังเลยคือเดี๋ยวนั่งดู
นี่นี่นี่เปลี่ยนแล้วพี่
ยากไหมน้องถามหน่อย
อ่านิดนึงครับ
นิดนึง
ใช่มันต้องจำพวก การเรียงลำดับภาพต่างๆการทำงานการไปฝึกงานมาอะไรเงี้ยผมไม่ได้เรียนจากสายนี้มาเลย
อ๋อไม่ได้เรียนสายนี้
ใช่ใช่
ก็แต่จบมหาลัยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับจบแล้ว
เรานึกยังไงถึงมาสมัครบริษัทนี้ครับชอบพี่แว่นเป็นการส่วนตัวหรือยังไง
ก็คือผมอยู่ในวงการเกมมาก็เหมือนรู้จักพี่ๆต่อๆกันมาก็เลยเหมือนรู้จักพี่บาสใช่ครับ
เขาก็เลยแนะนำมา ดูเก่งๆเนาะตอบเพราะว่าหัวหน้าอยู่นี่
ที่จริงที่นี่จะบริษัทเอเวอเรสต์เนี่ยผมอะ เป็นแค่ consult ละผมอะจ้าง พี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่วู
อ่ะ
พี่วูมาบริหารเป็น CEO แล้ว
โอ้โห
เออ ผมเลยมีเวลาว่างออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตรงนี้ถัดมาจาก switcher ครับก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่า observer อันนี้น้องป๊อปไมสเตอร์ นี่ช่องพี่จีโร่นะครับดังแล้วเรา
สวัสดีครับ
บอกพ่อก่อน
อันนี้ก็จะเป็น observer ที่สมมติพี่จิโร่เล่นCall of Duty ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีมหนึ่งสมมติ Warzone ก็จะมี 4 คน 3ป่ะ 4 แล้วคุณไม่ได้อัพ patch 4แล้วแต่ก่อนนะ3
สี อ่า
หนึ่งจอต่อ player หนึ่งคนสมมตินะฮะ
ฮะ
สัญญาณก็จะเข้ามาตรงนี้
ครับ
แล้วก็จะสลับ
เลือกใช้
เลือกใช้คนที่คุมตรงนี้ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องเกมด้วยพี่รู้ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เขากำลังจะทำแล้วนะตอนนี้เขากำลังจะอันนี้คือต้องสลับไปให้
อ๋อ หมายถึงคนนี้เป็นคนสลับมุมกล้อง
ใช่ สลับไปให้คนนู้น
สลับไปให้คนนั้น
ไปยิง
เหมือนเราดูฟุตบอล
บางที เห็นไกลเห็นใกล้เห็นแคบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคืออนาคตกะย้ายงานเปลี่ยนบริษัทไหม
อ๋อไม่อยู่ยาวๆอยู่ที่นี่
อยู่ยาวๆ
เออโอ้โหเปียกน้ำลายหมดแล้วเนี่ย
มีผู้ประกาศเข้าไปอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็น 3D แล้วก็สามารถที่จะ move ได้
อ๋อเหมือนพวกแบบดูอเมริกันฟุตบอลอย่างนั้นเลยนะ
เหมือน ใช่ฮะ
คือแต่ก่อนที่ผมทำ มัน เรียกว่าจำเป็นไหมมันไม่ได้จำเป็นเพราะว่าตอนนั้นมันยังแบบทำกันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแบบ 2D เอารูปแบบ 2D มาแปะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ด้วย production house แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่อ่ะก็ อย่างที่บอกไปว่ามันมีการแข่งขันกันเราก็ต้องอัปเกรดระบบอัปเกรดไองานของตัวเองอ่ะ
ครับ
3D นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้งานของเรา ดูแบบดูแพงดูมีราคา มันดูแบบ
อืม
เหมือนดูแบบ NFL เหมือนดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ อ๋อนี่โอ้โหมีห้องด้วย เนี่ยพี่แวนเข้าไปนั่งแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ดูนะครับนี่เขาจะมาโผล่ตรงนี้ อุตตา
เข้ารายการแล้วเนี่ยสวัสดีครับอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่มีสวัสดีด้วย แจ๋วอะไหนๆก็ไหน
ส่วนห้องนี้ฮะก็จะเป็นห้องพากย์ฮะ
ๆห้องภาคอ๋อคือพี่ก็จะมานั่งภาคกันในนี้
ฮะ ใช่ นักพากย์เราจะเรียกว่า caster
ครับผม
ก็ caster ส่วนมากจะ2คน
ใช่อ่า
ก็แล้วแต่บางรายการที่จะมี เขาเรียกว่ามี analysis desk ด้วยก็คือ โต๊ะของผู้วิเคราะห์
อ่า
เดี๋ยวนี้รายการของเมืองนอกรายการใหญ่ๆก็เริ่มชอบทำกันแล้วพี่ก็คือ ก่อนเข้าเกมเขายังไม่เข้าคนพากย์เขาจะ มาวิเคราะห์กันก่อนเหมือนฟุตบอลเหมือน NFL เลยพี่วันนี้คู่นี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะสมมติผมนั่งเป็น analysis desk นู่นนั่นนี่นี่พอในเกมพร้อมแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาพบกับ
อ้าว
caster ของเราทั้งสองคนกล้องก็จะฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็มานี่
อ่า
คนนี้ก็เอาขอบคุณครับคุณจิโร่นะฮะวันนี้อย่างที่คุณจิโร่ได้ วิเคราะห์เมื่อกี้แล้วอะไรเงี้ยเรามาชมเกมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของคนพากย์ละเป็น caster ละ ซึ่งคนพากย์นี่ก็จะมีจอให้ดู
อืม
จอก็จะเหมือนแบบ เหมือนกับที่ผู้ชมทางบ้านได้ดูครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเพราะจะได้เห็นอะไรเหตุการณ์สดๆไปพร้อมกัน
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นหน้าพากย์อยู่เนาะแล้วก็จะมีไมค์พากย์ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ที่มันเป็น เกรด ภาคของ e-sport หรือว่าเป็นพวกเกมกีฬาต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งระบบเราสามารถคุยกับทางน้องที่เป็น switcher ได้เขาเรียกว่า talk back คุยกันมาเวลามีปัญหาพี่เดี๋ยววิดีโอลูกค้าจะเสร็จภายใน10วินะครับ7 9 8 6เราก็พร้อมที่จะสวนขึ้นไปอะไรเงี้ยได้ยินไหมครับ
เฮ้ยมัน พี่มันดูจริงจังแบบดูแบบ professional มากเลยนะ
<laughs>
มันเหมือนรายการสถานีวิทยุทั่วไปรายการโทรทัศน์แบบ
ก็
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับที่จริงเป็นอย่างนั้นเลยครับณตอนนี้นะ
ครับผม
ผมก็เลยแบบโห เริ่มจากวันแรกที่เล่าให้พี่จีโร่ฟังอะ
ครับ
ไอ้ระบบพวกนี้ผมทำกับคอมเครื่องเดียวนะพี่
อ่าฮะ
ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นไมค์แบบตั้งโต๊ะแบบง่ายๆแล้วก็เราก็แค่ออนไลน์เข้าไปในเกมเกมหนึ่ง observer เข้าไปคนเดียวแล้วก็ไปจับแล้วก็พากอะไรเงี้ย
เริ่มจากตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเริ่มจากตรงนั้นเลยพี่
โห
แล้วตรงนั้นก็มีเขาเรียกว่ามีค่าจ้างจาก partner ที่แบบมาจ้างเราอาจจะเป็นแบรนด์พวก คีย์บอร์ดแบรนด์ gaming gear แบรนด์การ์ดจออะไรเงี้ยซึ่งก็หลักพันหลักหมื่นก็เยอะหน่อยเงี้ยแต่ตอนนี้งานเนี่ยรับหลักแสนรับหลักล้านอะไรเงี้ย มันก็มีเม็ดเงินที่มันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ปัจจุบันเนี้ยมีพนักงานทั้งหมด รวมทั้งสองบริษัทเนี่ยกี่คนครับ
30 คนประมาณนะฮะ
30คน
นะประมาณ
โดยประมาณ
ฮะ
พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมว่าสตาร์ทแบบเด็กเพิ่งจบแล้วจะเข้ามา สมัครงานที่บริษัทเนี้ยเราเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณนะฮะ
เงินเดือน
ด้วยสายเป็นสาย production แล้วก็ทำงานที่นี่ทำงาน บ่ายโมง
ครับ
เข้างานบ่ายโมงเพราะว่าช่วงเช้ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ติดต่อกับลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วงานเราอ่ะงานอย่างงาน
อ่า
production อะไรเงี้ยก็จะเป็น <laughs> ไม่เหมือนผมนั่งคุยกับพี่เนี่ยส่วนงาน production นี่มันจะเป็นจัดตอนเย็นอยู่ละ อย่างวันเนี้ยที่เราเตรียม scene อะไรพวกเนี้ย ก็จะเริ่มที่ประมาณ5 โมงไม่ได้มีเหตุผลที่ให้น้องมาเข้างานแบบ office time ทั่วไปตอนเช้าประเทศไทยนะพี่รถก็ติดนู่นนั่นนี่
อืมบ่ายโมงถึงกี่โมงครับเนี่ยหรือว่า
แล้ว ถึงปั๊บถ้าไม่มีงานก็ถึงประมาณทุ่มหนึ่งสตาร์ทถ้าเป็นจบใหม่เลยอะไรเงี้ย let's say ว่าไม่มีประสบการณ์แล้วกันถ้าเราถูกใจปุ๊บอะไรเงี้ยก็จะประมาณ
ครับผม
20,000
วันนี้คือสตาร์ทเริ่มต้น20,000เลยนะ
ประมาณใช่ครับผม
นี่พี่บอกไปนี่แห่กันมาเต็มเลยนะ
<laughs> แต่ต้องดูไงว่าเราถูกใจกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณแล้วกันนะแต่เรื่องจบหรือไม่จบเนี่ยที่นี่ไม่หมายเท่าไหร่
อ่าประมาณนั้น อื
เพราะว่าด้วยงาน
ม
production นะพี่โอเคมันตรงสายมันก็มีเนาะ
ครับผม
แต่คนที่ไม่ตรงสายที่เก่งก็มีจากที่ผมดูแล้วเจอน้องๆอ่ะเยอะ
ครับผม
หมายถึงแบบบางคนก็เก่งแบบสาย YouTube มาเลยแบบเขาอยากรู้ครับทำนี้เขา search ใน YouTube
ครับผม
เฮ้ยทำนี้ได้นี่ได้มีเยอะ junior ก็จะประมาณนี้แหละฮะ 20K ที่บอกไป ส่วนถ้าจะเป็น senior มาหน่อยก็ ไต่ไปเลยฮะก็แล้วแต่ว่าทำหน้าที่อะไรก็อยู่ที่ประมาณ 30-40K นี่
ส่วนใหญ่แล้วรายได้ของบริษัทจะมาจากสปอนเซอร์หรือ การทำ media ของตัวเองครับ
หลักเลยน่าจะเป็นสปอนเซอร์
ครับผม
แต่ที่เราขายไปอ่ะมันพวก media พวกอะไรพวกนี้ด้วยเราขายเป็นแพ็ค
อ่า อื
เป็นแพ็คใหญ่
ม
คุณอยากได้ใหญ่มากนะราคาก็จะใหญ่นะ5 4 3 2 1มีให้5 choice นะอะไรเงี้ยสมมติการคิดราคาเนาะ
อันนี้ตื้นตันจริงนะในฐานะที่ผมก็เป็นคนเล่นเกมจริงๆเคยลงแข่งเคยเลยคือมาไกลได้ถึงขนาดเนี้ยมันแบบมันสุดยอดอะพี่แว่น
<laughs> ขอบคุณครับ มันเริ่มจาก
ความชอบส่วนตัว
เรื่องเลือกเล่นๆนะเนาะเรื่องเล่นแล้วชอบส่วนตัวอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าแบบพอชอบปุ๊บเราแค่อยากทำเว็บไซต์มาคุยกันเรื่อง
เล่นเล่นเล่น
gaming gear เนี่ย
อืม นึกว่าจบแค่ชั้นสอง ยังมีชั้นสามอีกนะ
อันนี้เดี๋ยวให้ พี่จีโร่แบบ reset ก่อน FPS เมื่อกี้คือ FPS
จบไปแล้ว FPS อันนี้บริษัทที่สอง
อันนี้ อันนี้ MITH
อือฮึ
ซึ่ง ตรงเนี้ยฮะเป็นแคมป์หรือว่าที่เก็บตัว
ของนักกีฬา
ของนักกีฬาทีม PUBG PUBG ก็เป็นเกม Battle Royale ที่เอาตัวรอดนะใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็จะได้แชมป์ไป
มือถือหรือ PC ครับ
PC ครับ
PC
ที่นี่ทำแต่ PC เพราะออกแนว hardcore gamer หน่อย
อ่าเยี่ยม
ตัวเองก็เล่น PC
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มือถือไม่เคยเล่นเกมบนมือถือเลยอะไรเงี้ยนี่เป็นโถงเอาไว้นั่งคุยกันกินข้าวน้องๆก็จะใช้ชีวิตกันที่นี่เลยครับ
ก็ เนอะ
ใช้ชีวิตกันที่นี่เลย
หมายถึงเวลาที่มีกำลังจะต้องแข่ง
ใช่ครับสมมติ รู้สึกว่าน้องจะอยู่กันอยู่คนนึงตอนนี้ PUBG พักแข่งอยู่นะฮะก็คือแบบเพิ่งแข่งเสร็จ
ครับผม
อันนี้จะเป็นห้องพวกห้อง team talk อะไรเงี้ยนั่งดู
นั่งดู
ทีวีหรือว่าดูแข่งดูอะไรอย่างนี้ได้เข้าไปได้ครับ
จับเขาเรียกอะไรจับลายคนอื่นอยู่
ใช่ครับนั่งประชุมกันนั่งคุยกันนู่นนั่นนี่
เหมือน เหมือนบ้าน AF
ใช่ครับใช่ครับ ก็นั่งคุยกันโค้ชมานั่งนู่นนั่นนี่บางทีก็เอา Play 5มานั่งเล่นกันอะไรเงี้ย
อ่า
relax ไป
ดูสิโห น้องๆทีมแข่ง PUBG มีกี่คนครับ
มี4คนครับเกมนี้แข่งกัน4คน
สิ เวลาเขามาแข่งมาซ้อมกันก็คือมานอนกันอยู่ที่นี่ใช้เวลากี่วันคือผูกเป็นอาทิตย์เลยไหมฮะ
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลยไม่กลับบ้านเลย
ครับผม ใช่ครับผม
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาโอเคใช่ไหมครับ
ต้องโอเคละ
ต้องโอเคแล้ว
<laughs> เพราะว่าเวลาเรายังมีนักกีฬาคนหนึ่งเรามี contract sign
อ๋อก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเขา
เซ็นสัญญานู่นอันนี้ ต้องรับทราบ
รับทราบ
ต่ำกว่า18ก็ต้องให้พ่อแม่มาเซ็น
อื
ด้วยอะไรเงี้ย
ม แล้วมีไหมครับต่ำกว่า18มีสิ
มีครับมีครับ
ถ้างั้นต้องมี
บางสังกัดมีแต่ผมยังไม่เคยมี
อ๋อโดยเฉลี่ยของพี่แว่นนี่ทีมอายุเท่าไหร่ครับ
ก็จะประมาณไม่เกินนะนะไม่เกิน23นะครับ
ไม่เกิน23
อายุที่ดีสำหรับนักกีฬา e-sport คือ15ถึง ประมาณเนี่ย23
อันนี้คือห้องพักของนักกีฬาเลย
ใช่ครับก็จะ feel หอพัก
มีก็ต้องมีทั้งหมด4 ห้องสิ
1 2 3 4ใช่ครับผมบางห้องก็จะนอน2คนบางห้องก็ห้องเดียว ก็แล้วแต่ แยกสรรปันส่วนไป แล้วแต่แบ่งกัน
โอ้โห
นะฮะแล้วก็จะมีห้องน้ำมี
ก็มีห้องน้ำ
เครื่องซักผ้าเครื่องอบอะไรครบหมดเลย
อ๋อเหรอห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้องน้ำก็จะมีสองที่ตรงนี้ที่จริงก็เข้าได้หมดฮะบางทีน้องก็วิ่งลงไปข้างล่างบ้างตรงโซนออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมอย่างน้องๆที่เป็นนักกีฬาเนี่ยคือเราก็มี
ครับ
rate ค่าตัวให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้บอกได้ไหมครับ
บอกเป็นประมาณได้
ประมาณ
ประมาณเอาแพงสุดนะ
ครับผมเอาแพงสุดแล้วกัน
หกหลัก
หกหลักนะฮะการค้นหานักกีฬาเข้ามาในทีมนี้คือพี่แว่นหายังไงครับคือไปเดินตามร้านเกมหรือว่าตามโซเชียลมีเดียแล้วก็ดึงมา
ก็จะเป็น
test
ยุคนี้มันง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนะคือท้าความอย่างนี้พี่จีโร่ย้อนไปช่วงแรกๆที่ผมทำเนี่ยว่า
ครับผม
นักกีฬาเขาจะทำแบบมีเหมือนพิมพ์ portfolio มา
อ่า
ใส่ Microsoft Word ง่ายๆ
อือฮึ
มีรูปแปะผมทำยังไงนี่ผมเล่นเกมนั้นเกมนี้มานะมี achievement อะไรบ้างนู่นนั่นนี่มาส่งให้เรา แต่ยุคนี้พี่ด้วยความที่เกมมัน มี leaderboard
อ๋อ
เราเนี่ยต้องเป็นคนไปหาไปแย่งแล้วตอนเนี้ย
อ่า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 
นี่ว่าไอ้ Call of Duty พี่จิโร่เล่นอ่ะ รู้ใช่ปะว่าพี่ก็น่าจะเห็นว่าใครโนหนึ่งอ่ะ
ใช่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 อ่าอ่า
แต่ได้ยากเพราะว่าแย่งกัน
อ๋อ
<laughs> ถ้าคนเก่งๆก็แย่งกันอันนี้เป็นห้องซ้อมครับ
อ๋อโหซ้อมกันเยอะจังอะ
ก็จะมีนักแข่ง4คนแล้วก็ทีนี้ก็เป็นทีม
ก็ต้อง
analysis ห้องนี้ก็พอดีตอนนี้คอมน้องน้องออกกลับบ้านกัน
อ่า
มันเป็นช่วงพักอย่างที่บอกอะแต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบon season อยู่เนี่ยตอนแข่งอยู่ก็จะ น้องก็ที่จริงเวลานี้ก็จะต้องมานั่ง warm กันละ
อื
นั่ง warm ไอ้ข้อมือ
ม
warm อะไรพวกนี้ร่างกายแล้วว่าแบบเฮ้ยสายตานั่งยิง deathmatch
อันนี้โชว์ได้ไหม
อาจารย์จิตวิทยาครับ
อ่า
เข้ามา ก็มาเรื่องการ reset สมอง reset อารมณ์นู่นนั่นนี่
อ๋อที่ถึงขนาดมีจ้างผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบการคุมเรื่องจิตวิทยาอะไรเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ ของผมใช้อาจารย์ปลาซึ่งเป็นอาจารย์วิทยาจิตวิทยาคนเดียวกับน้องเทนนิสนักเทควันโดที่ได้เหรียญทอง
อ่า
คนเดียวกันเลยฮะเราใช้คนเดียวกัน
คุยพี่แว่นจริงจังมากเลยนะผมมาติดตามพี่แว่นอยู่ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่อเมริกาแล้ว
ครับ
อ่าเจอพี่แว่นเพราะว่าไอ้รถ Skyline R34 สีน้ำเงิน นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วทีเนี้ย ตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยลงมา deep ขนาดนี้เกี่ยวกับเรื่อง e-sport มากไม่เคยได้เข้ามาทัวร์อะไรแบบนี้นะครับก็ได้แต่เรียนรู้แล้วก็เห็นตามโซเชียลมีเดียทั่วไปไม่คิดว่าจะถึงขนาดต้องแบบจ้างแบบอาจารย์มาสอน
ครับ
เขาเรียกอะไรบำบัดจิตใจ
ฮะฮะ
วิธีการควบคุมอารมณ์ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับผมใช่ครับ
มันก็มีส่วนกันหมดเลย
มีส่วนหมดเลยบางทีน้องๆน้องๆที่เป็นนักกีฬาครับเขาแทบจะเป็น
ครับ
Public Figure อยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในตัวอยู่แล้ว
ครับผม อ่า
วันไหนเขาเล่นไม่ดีเขาก็โดนรถทัวร์เหมือนกัน
อื
แล้วบางคน
ม
ภูมิต้านทานโซเชียลมัน
อ่าใช่
ต่ำสูงไม่เท่ากันมันเยอะน้อยไม่เท่ากันนะพี่
ครับผม
แล้วเรื่องพวกนี้สำคัญ มีนักกีฬาแบบ มานั่งร้องไห้กับเรื่องแบบโดนด่าโดนคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ยไปต่อไม่ไหวนู่นนั่นนี่เราก็ต้องเยียวยาเขายังไงก็ต้องแบบเฮ้ยต้องมีอะไรพวกนี้มาช่วย
อ๋อ คือฝั่งทาง FPS Thailand นี่จะหนักไปทางพวก production ใช่ไหม
ใช่มันเลยต้องมีแบบพวกกล่องลังอะไรพวกเนี้ย
นี่
สมมุติแบบเปิดมาดูนะครับ
เก็บสายไฟ
สายสัญญาณสายอะไรพวกนี้ฮะ
สายสัญญาณ อ่า
เวลาเราไปทำงาน outdoor ข้างนอกก็ตอนแรกไม่มี พอเราหลังๆมันเริ่มออกงานข้างนอกบ่อยละ
ครับ
ทำแบบเนี้ยสะดวกกว่า <laughs>
ดีครับใช่ครับเหมือนพวกกองถ่าย
ยกไปเลย ใช่ครับ
ใช่เขามีแล้วไอ้นี่ห้องอะไรเห็นน้องๆก็นั่งยิ้มกันอยู่อะ
อันนี้เป็นที่ฝึกซ้อมของทีม Valorant ของ MITH
เฮ้ย Exclusive มาก
เดี๋ยวแอบน้องน่าจะซ้อมกันอยู่
ลองดันมานะผมอยู่ในควันไม่เห็นนะพี่
โอเค
มันไม่เกี่ยวลูกแก้วอะ วอลเลนจีโร่นะ
ก็มาละ
วันเวโดนเลยพี่ก้องเดี๋ยวรออันติให้ผมได้ป่ะพี่แล้วผมจะโดดไปกับพี่โดดไปพร้อมอันติพี่เลย
รออยู่ ได้เลย พอเราบอกมา
มันหมายเคลียร์กลางอยู่
ผมพร้อมแล้วอ่ะทุกคนพร้อมยัง
พี่เปิดม่านให้เรานะ
และนี่ก็คือ R34 ของพี่แว่นนะฮะ
ครับผม
R34 ในตำนานเนี่ยรู้จักพี่แว่นเพราะคันนี้จริงๆ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คันนี้เป็น GTT แล้วแปลงเป็น GTR ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีเต้าหู้ด้วย
ได้เต้าหู้เพิ่งเสร็จฮะ
เต้าหู้แบบกริปมากบอกเลย ว่าอยู่เท็กซัสยังไม่เจอใครงานเนี้ยบเท่านี้มาก่อนจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่เห็น AE 86แบบสภาพที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
จะเน้นเรียบร้อยครับเน้นเรียบร้อยแล้วก็เก็บเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ในเรียบร้อย ขอชมหน่อยฮะเดิมยันเบาะเบาะยังคลีนโอ้โห ดูดิ พวงมาลัย เกียร์ คอนโซลมีเซ็นลายเซ็นด้วยตรงนู้น
ลายเซ็นช่างครับช่างที่ทำ
อ๋อลายเซ็นช่างอ๋อ
ช่างโจคนทำสวนนะ
ช่างโจ คันไหนขับบ่อยกว่ากันนะสองคันนี้
น้อยทั้งคู่พี่
น้อยทั้งคู่
<laughs> น้อยทั้งคู่
อ๋อละฮะ
ส่วนมากจะไปตามงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่อู่แล้วก็รอไอ้เบิกของเพิ่มเบิกของเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
นอนอู่ เป็นรถสะสม
ใช่ครับเป็นรถเก็บมากกว่า
ระหว่างสองคัน AE 86กับ34ชอบคันไหนมากกว่ากันครับ
ผมว่า ผมชอบ34มากกว่านิดนึง
มากกว่านิดหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อื
นิดเดียวแล้วกันพอผมทำ
ม
FS Thailand ทำ MTH แล้วเราก็เริ่มเต็มที่ละ จะเรียกว่าอิ่มไหมไม่หรอกเราก็ยังโหยหาความสำเร็จนู่นนั่นนี่อยู่แต่แบบเฮ้ยมันอยู่ของมันได้อย่างที่บอกก็เลย
ครับ
อยากทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เลยมาผุดเป็นแบรนด์คิวบอยขึ้นมาเป็นเสื้อผ้าซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบดูแฟชั่นอาจจะไม่ชอบใส่แฟชั่นจ๋า
นี่ ครับ ครับผม
ไปเดินสยามอะไรเงี้ยแต่เป็นคนชอบดูว่าคนนี้แต่งตัวยังไงกลุ่มนี้แต่งตัวยังไงตกผลึกเฮ้ยเราทำแบรนด์เสื้อผ้าดีกว่า
อืม
เริ่มต้นด้วยเราเอาฐานของเกมหรือว่าฐานของ e-sport เนี่ยนะตอนนี้ต้องขออภัยพี่จีโร่นะฮะ สภาพมัน
สวัสดีครับ
รกมากพี่เพราะว่าน้องๆเพิ่งออกอีเวนต์กันแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
เขาเรียกว่าลกด้วยความ busy ของธุรกิจ
ใช่ครับผมแรกๆไม่คิดว่ามันจะมาได้ มาได้ไกลขนาดนี้
อืม
มันคิดแบบเฮ้ยทำสนุกสนุก
ครับผม
แบบ2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำไปทำมามันเริ่ม มีกลุ่มตลาดที่ชัดเจนว่าโอเคตอนแรกเราอาจจะเริ่มจาก เป็น gaming สมมติไงจะเป็นเสื้อแข่งอย่างนี้ฮะ
เสื้อทีมเสื้อแข่ง
อารมณ์เหมือนเสื้อฟุตบอลนะฮะ
ครับผม
เป็นแบบเอ้ยเป็นทีมเป็นผ้าแบบผ้าเหมือนเสื้อวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเน้นการตัดเย็บการไอพิมพ์สีที่ค่อนข้างเนี้ยบ
ครับ
คือผมเป็นคนชอบงานเนี้ยบ
ครับผม
เนี้ยบมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเฮ้ยเราก็จะมีคุณภาพของเรา
อย่างพนักงานที่เดินกันวนๆอยู่นี่คือ เป็นหนึ่งใน30ที่พี่บอกป่ะ
ไม่ครับอันนี้แยกต่างหาก
โอ้แยกกันเลย
9 คน และส่วนมากเป็นผู้หญิงด้วย
9 คนนะครับเดี๋ยวนะ
<laughs> น้องๆพี่จีโร่ครับออกช่องพี่จีโร่นะ
ว่าไปหลบอะไรกันอยู่ตรงนั้น
กำลังเก็บร้านอยู่
ดูดิ
อันนี้หาอะไรอยู่ฮะ
ครับ
ไปยืนเบียดกันอยู่ตรงนั้น
คิวบอยจะเป็นผู้หญิงส่วนมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีของเห็นไหมความวุ่นวายมันจะแตกต่างจาก 2บริษัทนั้นเลย
นะฮะ อ๋อ
นี่จะมีของมาส่งมีคนมาเอาของ
โอ้โหมีของมาส่งพอดีมารับของกันเร็ว
งานคิวบอยโอเคมันจะมีทำให้ทีม e-sport เนาะ
ครับ
ทำให้กับอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
ทุกสายอย่างเงี้ยพี่เบลริเฟอร์
อ๋อ
อันนี้ก็ทำกับเขา แต่เขาก็ทำกับเรา
อ๋อ
ฮะพี่เบลริเฟอร์ นี่นายอาร์มครับ
เอาเฮ้ย ไอ้นายอาร์ม
พี่ก็เคยถ่าย Content ด้วยกันนะ
เอ้ย
ใช่
นายอาร์มก็มาทำเสื้อกับพี่แว่น
ใช่ครับใช่ครับเป็นคอลเลกชัน
นี่ฮะเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวขอกรีดกัน
เฮ้ยขายของหน่อยดิมีอะไรบ้างกล่องในอาร์มอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวให้พี่จีโร่เลยก่อนใครเลยดีกว่า
ขอ นี่ผมต้องมาบ้างแล้วไม่ใช่ไหมเนี่ย
ได้พี่ยินดีเลยครับ
แล้วอย่างนี้คืออะไรนายอาร์มมันก็หมายถึงฝากขายฝากพี่แว่นขาย
เป็น collab กันครับ
collab
ก็คือทางผมก็จะออกแบบแล้วก็คิดผลิตภัณฑ์ว่า ในกล่องมีอะไรบ้าง
แล้วในนี้มีอะไร
ใน box set อันนี้ก็จะเป็นกล่อง ก็จะมีหน้าในอาร์มและมีหน้าแมวผมอะไรอย่างเงี้ย
collab กันนะครับ
เสื้อเมื่อกี้เป็นเสื้อเนาะ
ครับผมนี่ก็คือกล่องที่ใส่เสื้อนะ
อันนี้ยังไม่ได้จัดเนาะมีสติกเกอร์อันนี้ก็จะเป็นแบบไอ้
ที่ใส่ อ๋อ
keyring ที่มันเป็นแบบที่ชาร์จที่มีทั้ง Type C มีทั้ง Lightning ของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเป็นสาย IT เนาะมันก็จะมี keycap ให้อะไรเงี้ย
แล้วนั่นคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ keycap
อ๋อ
แพ็กเกจของ keycap ก็คือไอ้ ตัว cap ใส่คีย์บอร์ดนะฮะเป็นปุ่มคีย์บอร์ดนะฮะ
ครับ เป็นปุ่มคีย์บอร์ด ของนายอาร์มนะฮะนายอาร์มลืมไว้มาเอาไปด้วยนะ
<laughs>
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แว่นมากเลยที่พาทัวร์ทั้งบริษัทเกมทั้งบริษัทเสื้อ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
นะครับ ขอบคุณมากยังไงก็ขอให้ธุรกิจทั้งเสื้อแล้วก็ e-sport ของพี่รุ่งแบบไม่มีที่หยุดยั้งเลยนะ
กราบขอบพระคุณครับ
โอกาสหน้าผมอาจจะได้ collab กับเสื้อพี่นะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ขอบคุณคร
ครับผมคัรั
บสวัสดีครับ
บ